โอเค thank you อ่ะเอาทองมาไว้นี่นะ ฮะอ่ะจ้าจ้าเดี๋ยวเป่าก่อน ช่วงนี้ร้อนตังอยู่เอาตังไว้ก่อน อ่ะหยอดหน่อยที่เด็ด ไปสร้างเหล็กสร้างอะไร คนหาว่ากูแม่งกูแล้วแต่ศรัทธาไงแค่นั้น ชั่วโมงนี้ร้อนตังมาเอาหมดแหละใครไม่มีตังค์ไม่ต้องหยอดนะครับบอกก่อนนะในนี้
อ๋อครับ
พอหลังก็นะหันหลังหันหลัง
ฮัลโหล
เอามา ตอนแรกจะเอาสีสักพักไม่เอาสีแล้วกูเจ็บ
สี่
สีเหรออ๋อสรุปสีเหรออ๋อโอ้เจ๋ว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 เอาไปโชว์ที่มาเลเซีย โอ้โหใหญ่โตมโหฬารนี่แหละเขาเรียกว่าประกาศศักดายักษ์อสูรของเรา นะ เอาแค่นี้ก่อนหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่เดี๋ยวผมจัดการเอาผีในก่อนก่อนหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามา เอามาแล้วเอาที่ผูกผมออก อันนี้คือคนต่างประเทศนะครับคือคนจีนจีนมาเลเซียหรือจีนแท้ๆเลย ไอ้เหี้ยล่ามที่จ้างมาอยู่ไหนมึงมานี่ไอ้สัตว์ล่ามไอ้เหี้ย แหมไอ้สัตว์จ้างมามึงนั่งหลบเลยไอ้เหี้ย นั่งแอบมึงก่อนใครเพื่อนเลยล่าม อ่ะคือเขาเขาอยู่ประเทศมาเลเซียหรือว่าเขาเป็นจีนจีนเลย
คนนี้คนจีนคนนี้มาเลเซีย
คนนี้คนจีนคนนี้คนมาเลเซียโอเคก็คือเป็นเพื่อนกัน
ใช่ เป็นเพื่อนกันแล้วคนนี้ก็คืออ่าแฟนเก่าเขาเขาอยู่กับแฟนเก่าแล้วแฟนเก่าเขาเป็นคนทำร้าย แล้วเหมือนประมาณว่าเขา
แฟนเก่ามาเลเซียป่ะ
ใช่
โอเคคนมาเลเซียเล่นของ
ถูกต้องเล่นของใส่คนนี้
อ่ะ
แล้วอ่าเหมือนประมาณว่าอยากจะให้คนเนี้ยตายเพราะว่า
สมบัติ
เขามีลูก
มีลูก
ลูกเขาติดผู้หญิงคนนี้มากกว่า
อ๋อ
ลูกเขาติดแม่
อ๋อเอาง่ายว่าเขาอยากได้ลูกไป
ใช่
โอ้เหี้ยอย่างนั้นเลยเหรอ ตายแล้ว ฮะ
ใช่สิบห้าปี
สิบห้าปีโดนมาสิบห้าปีเย็ดเป็ด โอเค สิบห้าปีเล่นเรื้อรังเปรียบเสมือนโรคมะเร็ง มันจะยากนิดนึงบางคนบอกมาหาอาจารย์ขุนแม่งโดนมายี่สิบสามสิบปีทีเดียวแม่งมันต้องมามึงดูหมอดิหมอนัดเจอทุกเดือนทุกเดือนสามเดือนครั้งกี่เดือนครั้งไอสัตว์นี่มาหากูถูกไหม เนี่ยคือมนุษย์เราเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วก็ไปกูไม่ได้ซีเรียสเลยจะเชิญไปไหนก็เชิญเถอะแต่บางคนเนี่ยเขาพยายามพยายามมาเนี่ยมึงดูไอ้สองสามข้อนอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันพยายามมาจนกว่ามันจะหายเนี่ย หลายๆคนเนี่ยกูดูหน้าเออนะเนี่ยอยู่ตำรวจเนี่ยนั่งซึมอยู่เนี่ยใครโทรมาด่างวะ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีนะโอ้เห็นออกไปรับโทรศัพท์ปั๊บโอ้
ไม่มีอะไรครับปกติครับ
ปกติเหตุการณ์ปกตินะวสองวแปดอันนี้ ใกล้ๆ come on โอเคหลับตาโค้ชอยู่ไอ พนมมือ ห้ามลืมเด็ดขาดว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะช่วย ห้ามลืมนะบอกเขา Don't open eye มึงบอกกูกูพูดได้ อ่าโอเคไอ้เหี้ย ฮะ เอาพูดจีนอ่ะพูดจีนพูดจีนมา อ่ะมึงพูดจีนได้ไหม
ไม่ได้
ทุยอ่ะโอเค โอเค don't don't open eye อ่ะบอกภาษาจีนดิ เออปวดหัวเว้ย เวสะหุสะเวสะหุสะปีศาจออกมาซะไอ้ห่าประเทศไหนกูไม่รู้นี่คือประเทศไทยไป ไปซะ สิบห้าปีแล้ว ออกไป ไอ้เวสะหุสะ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 รู้ไหมเวสะหุสะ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 หลุดไปซะไอ้ผี หลุดไป มึงเห็นประเทศไทย มีกูอยู่ เอ้ยไอ้ผี ข่มฝันก่อนให้เรียกข่มฝันก่อนผีต่างประเทศไอ้เหี้ยพูดไม่รู้เรื่องไป เอานะอ่าไม่รู้มึงมาจากประเทศไหน สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไว้สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังลงไปสักขะทาวุฒังโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพระยามนต์ของกูยกถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะเดี๋ยวเจอกันผีจ๋าโอ้ยถ้าอยู่นานมันต้องล่อเนี่ยแหละเออถ้านานๆเนี่ย เออ ไปซะผีจ๋า ออกไป ไป ภาษาอังกฤษว่า get out ไป ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้ไป เออ ไป ไปซะผี ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยประเทศนี้กูเฟี้ยวแล้วไอ้เหี้ย ราชบุรีเนี่ยไอ้สัตว์กู ไปผี อาบน้ำมนต์ก็แค่หนาวที่กูบอกนะ ไป ไป ไปซะ เอ้ยไป ไปซะดูได้นะดูได้ ไป ให้ล่ามมึงบอกเขาดูได้นะมึงมาดูได้นะ ดูได้ดูได้เดี๋ยวหาว่าเจ็บไป ไป ไป เฮ้ย ไป เฮ้ย ไปซะไอ้ผี เฮ้ย เร็ว เนี่ยอายุอย่างเงี้ยกูชอบ เฮ้ยสิบห้าปี เบสิก ไป ไป ไปซะ ปีศาจ อืมยักษ์ที่อยู่ในตน เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ไปซะ ออก เก็ตเอาไอ้เหี้ย ไม่รู้ภาษาเหี้ยอะไร มาเลเซียนี่ภาษาจีนภาษาอะไรกูก็ไม่รู้เลยออก เฮ้ย กระจอกเฮ้ย ไปซะ ไป เฮ้ย ค่อยๆประคองลุกขึ้นมาอีกทีนึงเอามายกแรกผ่านไป เออ ให้เขาพักก่อน พักก่อน เอาข้างนี้ขึ้นมา ข้างนี้ขึ้นมาเออ ข้างนี้ เออ ไปซะไอ้ผี ทำไมล่ะฮะ กูคุยมึงไม่รู้เรื่องหรอกไอ้เหี้ยเพราะมันคนละภาษากูไปยิบหาย กูมีหน้าที่ไล่อย่างเดียว ไป ออกซะ ออกไปซะ ไป เอ้ย เอ้ย อืม ไป มึงมาจากไส ไป ไป โอ้ยเฮียวิ่งด้วยวิ่งได้ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย ดึบดึบดึบเลยเป็นปลาดุกเลยมึง เอ้ย แหละไปซะ เอาค่อยๆประคองลุกขึ้นมาขอดูอีกที ขอดูเว้ย ค่อยๆขึ้นมาจับเขาขึ้นมา โอเคนะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะ ค่อยๆ
Oh, check one more time.
ตั้งสติก่อนใจเย็นสิบห้าปีเอง ไหนมาครั้งแรกมันไหม คุณไม่เคยเจอเนาะมันไหมมึงมันไหม มึงกำลังจะโดนด้วยไงมันไหมดูไว้ก่อนตัวอย่าง ขอให้ไม่โดนแล้วกัน ใช่ไหมลุง ยังไงลุงโดนไปแล้วไม่เชื่อเรียบร้อยร้องมันร้องเจ๊กเลยสั่นเลยดูคลิปตัวเองย้อนหลังยัง ไปดูคลิปตัวเองย้อนหลังยัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงบ้างถ้ามันไปเป็นอย่างนั้นน่ะงงไหม
ไม่งงอยู่
นี่กูเป็นได้ยังไงวะกูไม่โดนกูไม่โดนเรียบร้อย ร้องมันเจ๊กเลยกูเนี่ยผมเป็นคนที่เปลี่ยนความคิดคนที่ไม่เชื่อให้มาเชื่อได้ด้วยตัวผมเองไงถูกป่ะ ถ้าไม่โดนกับตัวไม่เชื่อหรอกใช่ไหมลุง สุดท้ายญาติพี่น้องเป็นไง มึงเป็นอะไรวะใช่ไหม ญาติพี่น้องงงไหม
ก็ดูอะไรคนก็เขาก็เชื่อนะ
คือคือเมียตอนแรกจะเป็นจำเลยคนจะบอกว่าเมียงมงายไร้สาระใช่ไหม ไม่มีหรอกเวลาโดนขึ้นมาเป็นไงล่ะ ขอให้หายนะลุงนะคราวนี้นะ ขอให้หลุดนะ ไหว้ครูอย่าลืมนะเก้ากับสิบมาครอบซะ รู้ป่ะที่เคยไปที่เคยอะไรต่างๆเนี่ยนะ ที่ดูไลฟ์สดอยู่เนี่ยที่มึงเคยโดนมาเนี่ยมึงกลับมาซะ โดนกูฉีดกัน โอ้ยชิบหายแล้วกู พักนี้ไม่ค่อยเจอของสวยๆงามๆเลยมีแต่แก่ๆกันเลยไม่ให้หนุ่ม
啊
ฮะ
จอนกระดาษชู่อยู่
เอาให้เขาโอเช็ดน้ำมูกก่อนนะ จอน ขำกันใหญ่เลย เอฟ ซี กูนี่วัยแบบน้ำหมากกระจายทั้งนั้นเลย ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ไอ้เหี้ยยี่สิบสามสิบไม่มี พักนี้มีแต่วัยน้ำหมากกระจายวัยทอง วัยแบบอารมณ์แปรปรวนวัยแบบเมนหมดนะ วัยแม่ยกลิเกกูไม่ใช่ลิเกนะ วัยทอง เด็กๆไม่รู้เป็นไหน นะ ใช่ไหม ตาเหินดูอยู่ว่าตาเหิน ตาเหินไปฉีดโบท็อกอยู่ หน้าไม่เข้าที่ กูแนะนำนะทุบหน้าใหม่ซะ อืม ทุบหน้าใหม่ย้อมผมด้วยนะมันจะเหมือนลุงโทนี่รู้ป่ะ ผมผมจะย้อมเลยสีเขียวไม่ก็สีแดงเลยคราวนี้ ถ้าย้อมสีทองทำได้เหมือนหลังนาคำเคยดูไหมสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย ไหนใกล้มา Come on โอ้พูดจีนด้วยพูดจีนโอเคอ่ะหลับตาไงนะบอกเขา
哦，也是闭闭上眼睛。嗯，手这样子。
还是还是痛是吧？
ตกใจบอกเขาหลับตา Put your eye
Close your eye 啊。
เวสะภุสะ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 ปีศาจ ปีศาจ จะไปไหนล่ะไอ้ผี กลับประเทศมึงไปซะ หรือว่ากลับประเทศไปซะ ฮะ เขามาไกลเขาบินมาไกลรู้ไหมเจ็บมานานแล้ว ออกไปเถิด ไปไอ้ผี ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยที่นี่กูเฟี้ยวสุดแล้วแหละมึงรู้ป่ะไปซะ กูพูดภาษาไม่เป็นหรอก กูโง่ไอ้เหี้ย กูเรียนแค่ม หก ไป ไปซะ ไอ้ผี ไปเลย ไป ไปซะ ออกไปเถอะ จับเขานอนลงไปหลับอึด ยกขาไม่ทีนึง โอ้ย โอ้ยสั่นเลยยังไงล่ะฟอร์มเดิม เหมือนนั่นเลยคุณลุงไป เขามีสมบัติได้ไงวะ แย่งลูกกันโอ้โหขนาดนั้นเลยแต่แต่มาเลเซียฆ่าคนด้วยคุณไสยนะ แปลกนะ พระที่ประเทศมาเลเซียขอเรียนวิชากับผมได้ผมไปบินไปมาเลเซียนะ ไป ออกไปซะ ไอ้ปากหกสิบเอ็ดคิวเองเหรอ ลืมเปลี่ยนอีอ่ะ ใช่ไหมกูว่าแล้วไม่เป็นไร เอาใหม่ข้างข้างนี้ โอ้ย อ่ะ ครั้งนี้กู กูจะเป็นคนคนหนึ่งนะที่ให้โอกาสผีเสมอ เป็นคนคนหนึ่งที่ให้โอกาสผีเสมอนะครั้งแรกกูจะให้อภัยผีเสมอ ถ้ามึงเข็ดแล้วมึงจงออกไปซะโดยดีออกไปกับทวารต่างๆของอีนี่รู้ไหม ขี้หูขี้ตา ปาก ตูดชี ออกไปให้หมด ใช่นะอะไรพี่บุญ อะไรนะ
ลูกศิษย์เขาฝากมาว่า นี้ ของที่เคยรับขันมา
เอาไปล้างตูดซะรับขันมา เอาไปทำขันล้างตูดแล้วขันล้างตีน สองอย่าง ผมก็ไม่เคยรับขันนะ ไปซะ ฮึบ โอเคค่อยๆเข้ามานะเสร็จแล้วพาเขาไปอาบน้ำมนต์แล้วมาปลุกยันนะ พาเขาอาบน้ำมนต์ก่อนแล้วแล้วเช็ดตัวให้แห้งแล้วมาปลุกยัน อ่าไปอาบน้ำมนต์แล้วไปปลุกยันนะแล้วมาปลุกยันที่ยักษ์ที่ข้างหลังให้คุ้มกันเขาแล้วเข้าไปยังไงก็ต้องมาดูอาการนะสิบห้าปีรู้ป่ะ มันจะดีขึ้น
เดี๋ยว
หืม
วันนี้ได้ค่ะ
โอเค เอาผมไปประเทศจีนได้นะไม่ว่า ไอ้เหี้ยแม่งล่ามล่ามคือเขาเรียกล่ามมาก่อนใครเพื่อนเลย ล่าม เอามา
งั้นเดี๋ยว
เข้าใจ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 เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์ก่อนอะไรก่อนไงท้องอ่ะ โอเครู้แล้วมันจะขับออกไปเดี๋ยวกินน้ำมนต์อะไรต่างๆเดี๋ยวมันจะขับออกไปเองบอกเขานะเดี๋ยวมันจะปุ๊บออกไปขี้ออกเยี่ยวออก เออ
要去冲凉先。
นะเดี๋ยวมาปั๊บเดี๋ยวเอาน้ำมนต์ไปกินด้วยโอเคบอกเขาอ่ะไปไปดูแลเขาหน่อย
เอาแบบนี้ ทำนี่นะ
ตากี่คิวแล้ว แหมไอสัตว์ลืมอีอ่ะ
啊，你你去冲凉先，你去冲凉先。